สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในเสาร์ของเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเช้านี้แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกแล้วรถ channel คนนั้นมันหลักคนตลาดแฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการปู่ค่ะ
เอาแนวทางสิ
มาถามแนวทางค่ะปู่
มือมือสุดท้ายมือออกแล้ว
ค่ะ
มือนี้วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะปู่
วันอาทิตย์ ครูจันทรเราก็มาก็ฝันอยู่
ค่ะ
อืมแต่ว่าผมเศร้า โยมโทรมาแล้วบ่ได้รับภาพบินบาทเยอะ
เออว่าอยู่แล้วค่ะปู่ขอโทษนะคะปู่
เออก็เลยเห็นแต่ดับไปเลยแล้วสิจกแหละดับไป แล้วสิบินบาทเยอะเดี๋ยวที่ว่าสิ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แนวทางก็ ความฝันเนี่ย
ค่ะปู่
อืมฝัน ว่าแม่งั้นน่ะ เมื่อตอนเขาปั๊บเลย
ค่ะ
หมาหมา ตกกับหมาหมาว่าแม่ คือตาสลาเด่น
ค่ะ
มาเก็บมาแต่หนองบ้าน พ่อใหญ่เอามาให้แต่อยู่บ้านดงย่าง
ค่ะ
แต่นี่หน่อย
ค่ะ
เก็บรถเลยละ ก็ฝันว่าผู้จันท่อนขับรถบัสนะ
โอ้ขับรถบัส
เออ
ค่ะ
ขับรถบัสไป ป้าเด็กหน่อยนักเรียนไหม
ค่ะ
ไปทัศนะจอดเอียงเขาเนี่ย
ค่ะ
เที่ยวไปยังไงสิละ
ค่ะ
รถบัสหกล้อ รถบัสหกล้อ
ค่ะ ค่ะปู่
ขับไป ขับไปก็ ขับไปก็ มัน อยู่ในป่ายมันตัวขั้นสีแดงคนนี้
ค่ะ
ในความฝันขั้นสีแดงใจว่าไอ้คนน่ะ ปรากฏว่าได้ขึ้นน้ำเพิ่นวนขึ้นไปน้ำเลย
โอ้ปู่ก็ได้ขึ้นน้ำไปไปน้ำสิคะ
เออขึ้นน้ำเพิ่นไปคือกัน
ค่ะ
ไปที่ว่า เพื่อจะไป ขึ้นน้ำเพิ่นเด็กน้อยนักเรียนก็หลายคู่ก็หลายกันละ
ค่ะ
เที่ยวเที่ยวไปเที่ยวตั้งแต่ จำไม่ได้มึงมึงไปเที่ยวแต่ว่า ก่อนที่ขึ้นนี่เบื้องป้ายมันเนี่ย
ค่ะ
พอจะขึ้นไปเบื้องป้าย บัดนี้ลืมบัดนี้ <laughs> ลืมลืมป้ายมันแหมอยู่ในในความจำลืมมันได้ถามผู้จำท่อน
ค่ะ
เลขตัวใดล่ะงวดนี้ เอาเบิ่งป้ายบ่แม่นติว่าโอ้ยเบิ่งแล้วลืมมันดอก
ค่ะ
เราเลยบอก เราเลยบอกว่า ศูนย์ เก้า ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ค่ะปู่
อยู่ในอันอันทะเบียนมันแหมแต่ตัวที่สาม
ค่ะ
เราตัวตัวที่สี่เราบอกว่าสามตัว
โอ้ ค่ะปู่
ศูนย์เก้าสี่ระวังสิ
ค่ะ
เราเราบอกว่าศูนย์เก้าสี่แต่ว่า เรียกกัน วันนี้แล้วเราก็บอกอีกล่างไหม
ค่ะ
เราบอกอีกอยู่ เรามีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไปนำ
ค่ะ
ผู้เฒ่าไปนำ ผู้เฒ่าไป ผู้เฒ่าไปขึ้นไปนำละ
ค่ะ
เก้าคน
ค่ะ
ผู้เฒ่าเก้าคน ตุ้มผู้เฒ่า
ค่ะ
ตำรวจน้ำหลานคู่ก็ คู่ก็ไปนำหกคนทั้งเล่า
ค่ะ
เรียกว่าหกเก้านำนะ
หกเก้าค่ะปู่
อืม หกเก้า ศูนย์ศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกเก้า
ค่ะ ค่ะปู่
ศูนย์เก้าสี่หกเก้า นี่ เรียกกัน เรียกกัน ปูนพุนหารได้ป่ะเนี่ย
ปู่ขุนหาญติค่ะปู่
เอ้ยปูไปนั่งปูไปเห็นแล้ว
ค่ะ
นุ่มแต่ว่าโทษไปหานุ่มอาบนุ่มอาบ นุ่มอาบบ่ก็ให้ตัวเดียวคือ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าติค่ะปู่
อืมกับเจ็ดหกก็ได้ครับมันมันมันขันมันขันมันอวยหัวลง
ค่ะปู่
เออ ให้ตัวเดียวเลย
โอ้อันนี้ปู่ไปนั่งอยู่ภูมิปู่ปู่ขุนหาญมาติค่ะปู่
ว้ายเป็นนางมาแล้วเด้นางมาแล้วไปแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้วไกลเติบอยู่คนทั้งอำเภอ
ค่ะ
บ้าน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 ยังดอนขามยังบ่ต้อง
เออ ค่ะปู่ ค่ะ
อำเภอจังหารอำเภอยังบ่
ค่ะ
แล้วไปมาแล้วเด้
ค่ะ
ในตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
อืมแต่ว่าจุดธูปได้สิบสี่ตัวเดียว ลางก็เลยบุ
ค่ะปู่ ค่ะ
จุดธูปไหม
อืมจ้าปู่
อธิษฐานเอาอธิษฐานน้ำบนมันจะจับมามันจุดได้สิบสี่ตัวเดียว
ค่ะ
อืมปู่คุณหารบนเด้ดังเด้เล่าดังขนาดได้ปู่คุณหาร
ค่ะปู่
คนถือเป็นล้านก็มีเนาะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งก็มีเนาะ
ค่ะปู่
แต่พระเจ้าบอกเราว่า
โอ้ยให้มันออกสิบสี่เลยเด้อเขาหน่อยเขาหน่อยซื้อลอตเตอรี่สองใบดิค่ะปู่สิบสี่ปันเห็นทะเบียนรถเจ้าของ
เออนั่นน่ะสิบสี่แต่ว่าเลขประจำวันปูนี่มันบอกวันอาทิตย์เดือนบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
มันก็มีวันอาทิตย์มันมีเออมันมีตัวเดียวล่ะมันมีหนึ่งหนึ่งแปดห้าแล้วก็สองแล้วก็เก้าหกสามเนี่ย
อ่าตัวตัวเด่นตัวใดนะคะปู่คะอันนี้จับคู่เฮตัวใดนะคะปู่คะ
กันจับคู่นี่ปูมักนี่เนาะมันสัญจรนี่ปูมักมักนี่คือจุดนี่จุดอันคู่นึงอะเก้าหกสาม
เก้าหกสามค่ะปู่
อืมกันยันสีทิศเก้าหกสามคู่สองนี่ปูกับมักสองหกเก้าเนี่ยสองเก้าหกน่ะ
สองเก้าหกสวัสดีค่ะปู่
อืมมันอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
กันล่างกับกันล่างกับหนึ่งเก้า
ค่ะ
อืมหนึ่งเก้า
ค่ะ
แล้วก็ขันมันขันมันขันมันมาจังแบบนี่ก็หกขาไปสิละ
ค่ะปู่
อืมยันสีทิศปูอ่ะ
ค่ะ
ยันสีทิศนะเราที่รถแดงจึงกึ้งนะพวกนี้ก็จันทอด
ค่ะ
ใกล้จบไป
พอดีเวลานะคะปู่คะให้พ่อหน่อยเลยค่ะ
ให้พ่อเลยเนาะ
จ้าปู่
อ่าให้พ่อเนี่ยพี่พี่เด้อส่งส่งวันมันเด้อมือนี้มือเด็กออกเด้อเนี่ยนะปึกผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเบิ่งแล้วด้วยเสียหกร้อย channel นี่ละสิโผล่ขึ้นเลยล่ะผู้ใดนั่นก็โทรมาถาม
ค่ะ
คนโทรมาถามเดี๋ยวได้ถามว่าเท่านะว่าเดี๋ยวได้เบอร์โทรนำเบิ่งแล้วรวยเลย
ค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนมันก็โทรมาขอเลยอะค่ะปู่เบอร์โทร
เออนั่นล่ะโทรมา
ค่ะ
เออซุ่มกรุงเทพก็โทรมาหลาย
ค่ะ
คนบุรีก็โทรมาก็เลยบอกตัวนี้ละ
ค่ะ
อืมบอกตัวนี้บอกศูนย์เก้าสี่นี่ละผู้จันทอด
ค่ะปู่
อยู่รถเล่าไหม
ค่ะ
รถเด็กยิงเครื่องสีแดงนะ
ค่ะปู่
รถหกล้อว่าสั่น
อืม ค่ะปู่
บ่พอได้ถึงสิบล้อเนี่ย
ค่ะ
รถหกล้อไป
ค่ะ
ข้างหลังก็ดีสุดก็ดีสี่ล้อข้างหน้าก็ดีสองล้อเนาะ
ค่ะปู่
มันได้เป็นหกล้อ
<laughs>
เออล้อมันมุ่นอีกจังเนี่ยมันมันจังไดก็บ่ฮู้นำแต่ว่า
ค่ะปู่
เออแต่ว่าปูมักอยู่นี่ มันบอกสัญจรนี่ บางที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 มันนี่มีแตะเก่าเด้
ค่ะปู่
เก่าเด่นมาครั้งเด้
ค่ะ
เออสัญจร กูเอ่ออันนี้ล่ะผู้คุณหารเนี่ย เราก็ว่าเขาเขาฝันอีกเนี่ยกูผู้คุณหารน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้แล้วว่าสันละวานน่ะ มันถือก็ถือมันถือเราได้ว่าสัน
ค่ะ
ก็ติดตัวเออเจ็ดเก้าตัวเนาะมันเคยออกอยู่ไหม
อืม ค่ะปู่
อืม ละพิจารณาเบิ่งละแฟนครับ ของเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เจ้ารวยchannel นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เอฟ ซี ถึกๆลูกส่งมันมาให้ ร่ำให้รวยมีเงินมีทองแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัย
ค่ะ
เออน้ำก็มากตั้งหัวปีทั้งวัดแอดมินก็เดินทางปลอดภัยคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ถึกๆเป๊ะๆๆๆอืม
ค่ะปู่
อืมบางสามโมงสี่โมงนี่นะ
ค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะเอาเช้านี้นะคะครูจันทรเล่ามาบอกศูนย์เก้าสี่กับหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกเก้านะคะแล้วก็ปูเราไปนางยุพุ่มปูขุนหารได้มาเจ็ดเก้าเจ็ดหกกับหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องคะเจ็ดเก้าเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งสี่ปูเรามัก อ่าปูเรามักเก้าหกสาม สองเก้าหกหนึ่งเก้ากับหกห้านะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่ย่าเทวดานะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ย่าเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ